สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเม็ดลูกปืนเยอรมันนะครับเป็นมีดแล่ คมจัดมากเลยนะครับมาเชิญชมแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับเป็นงานมีดครัวนะครับแล่สับซอยนะครับยาว หกจุดเจ็ด นะครับคมคว่ำ <coughs> กว้าง หนึ่งจุดหก สันสี่มิลครับ เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านเลยนะครับ คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่สองเป็นทรงแล่นะครับผิวดำขาวนะครับผมยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วสองหุนกว้าง หนึ่งจุดห้า สันสี่มิลนะครับผม ผมจะปาดบางมากเลยนะครับสำหรับมีดแล่นะครับ เล่มที่สามเป็นทรงมีดแคมป์นะครับแต่ใช้งานเป็นแล่สับซอยนะครับผมขยับหน้าเขียงนะครับยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วสี่หุนกว้าง หนึ่งจุดห้า สันอยู่ที่สามมิลครับ สวบ เล่มที่สี่นะครับเป็นทรงมีดแคมป์ยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด กว้าง หนึ่งจุดสี่ สันสามมิลนะครับ มีดมีความคมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่ห้าทรงแคมป์นะครับกว้าง เจ็ดจุดหก กว้าง ยาว เจ็ดจุดหก กว้าง หนึ่งจุดห้า สันสามมิลครับ เล่มที่หกเป็นทรงมีดลาบนะครับ แปดจุดสอง กว้าง หนึ่งจุดสี่ สันสี่มิลไล่ปลายบางนะครับ น้ำหนักแต่ละเล่มไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม ด้านอยู่ที่ห้านิ้วนะครับผม ห้าถึงหก นิ้วนะครับจับกระชับมือนะครับ เหมาะสำหรับซอยเนื้อย่างนะครับช่วงเทศกาล
ออกพรรษานี้
ครับผม ซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ได้เลยนะครับทุกเล่มราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เทศกาลออกพรรษานะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แถมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งเลยนะครับ เล่มที่เจ็ดทรงลาบยาว แปดจุดสอง กว้าง หนึ่งจุดห้า สัน สี่จุดห้า มิลนะครับผม เล่มที่แปดทรงลาบออกแหลมนิดหนึ่งนะครับ แปดจุดห้า กว้าง หนึ่งจุดสี่ สัน สี่ มิลครับ
ต้องนั่งลุกก่อน
เล่มที่เก้า แปดจุดสี่ กว้าง หนึ่งจุดสี่ สัน สี่ มิลครับ เป็นทรงลาบนะครับ เล่มที่สิบทรงลาบนะครับผม ยาวอยู่ที่เก้านิ้วกว้าง หนึ่งจุดสี่ สันสี่มิลครับตัวนี้จะยาวสุดเลยนะครับ ครับแต่น้ำหนักเดียวกันนะครับ เล่มที่สิบเก้านิ้วเล่มที่สิบเอ็ด แปดจุดสาม กว้าง หนึ่งจุดสี่ สันสามมิลครับ เล่มที่สิบสองทรงลาบนะครับ ยาวอยู่ที่ แปดจุดสาม กว้าง หนึ่งจุดสี่ สันสามมิลครับ เล่มสุดท้ายทรงแล่นะครับขัดขาวกว้าง หกจุดหก นะครับผม หกนิ้วหกหุน ยาวหกนิ้วหกหุนกว้าง หนึ่งจุดหก สัน สองจุดห้า มิลครับผม ปาดขาวมีดก็จะบางนะครับผม ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาททุกเล่มเลยนะครับสนใจโทรหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ